พาชมขั้นตอนการสีข้าว ไรเบอรี่กันนะครับนี่ครับเครื่องสีข้าวไรเบอรี่ข้าวกล้องข้าวหอมนิลเรานะนะครับวิธีการแรกคือในกระสอบนี้จะเป็นข้าวเปลือกไรเบอรี่นะครับสีเขาจะออกเข้มๆแบบนี้เห็นไหมครับ เข้มๆสีม่วงๆนะครับเปลือกข้าวเปลือกนะ ข้าวเปลือกดูง่ายๆนะครับสีที่เขาจับเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย สีม่วงๆเห็นไหม มันจะมีเรื่องของเนี่ยครับ เนี่ยเศษฟางชิ้นใหญ่ๆแล้วก็อย่างเงี้ยครับฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือ ก่อนเริ่มกระบวนการเราได้ข้าวเปลือกมาอย่างเงี้ยครับไรเบอรี่นะ เราก็จะใส่ไปตรงหลุม ด้านขวามือตรงนี้นะครับใส่ไปในหลุมนี้นะครับ จะมีสองฝั่งก็คือหลุมซ้ายเนี่ยจะผ่านกับกระบวนการเนี่ยคือทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อนนะครับ เนี่ยครับการทำความสะอาดเราก็จะเปิดลิ้นตัวนี้นะครับเพื่อให้ ข้าวเปลือกเนี่ยไหลมาตามช่องทางนี้แล้วก็ลงมาสู่กระบะตัวนี้นะครับตู้กลมๆนี้ก็คือ ตู้ดูดข้าวลีบแล้วก็เศษฟางต่างๆจะออกมาและอยู่ในถุงนี้นะครับนี่เห็นไหม คือทุกอย่างเนี่ยไอ้ที่ข้าวลีบน้ำหนักเบาเนี่ยจะถูกเป่าเข้าไปในนี้แล้วมาสู่กระบวนการในถุงนี้เก็บไว้นะครับตัวนี้คือใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับแต่พอผ่านตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยครับเราก็จะมาเทเข้าไปในนี้ นะครับบ่อทางซ้ายแล้วก็จะผ่านเนี่ยครับ หัวกระเทาะเนี่ยครับลูกยางเนี่ยสี่ลูกลงมาก็จะได้เป็นข้าวที่กระเทาะเปลือกแล้วเป็นไรเบอรี่เดี๋ยวติดตามกันนะครับว่ากระบวนการที่ เทาะมาแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนเลยนะครับนี่ กระบวนการ ก็คือทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อนนะครับนี่ เราก็ตักจากถุงนี้นะครับ เนี่ยครับตักจากถุงนี้ ใส่มาในนี้นะครับนี่กระบะทางขวาเห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยใน ในกระบวยที่เราตักมาเนี่ยจะติดด้วยสีออกม่วงๆหมดเลยนะครับคือฝุ่นของข้าวเปลือกไรเบอรี่นะครับอ่ะหลังจากนี้เราก็มาเปิดลิ้นตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ เนี่ยครับก็จะวิ่งมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับไหลลงมาอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ
เมื่อมันเป็นอย่างนี้จะซีเรียสไปทำไม
เนี่ยครับ กระบวนการคือเนี่ยพอผ่านมานี่นะครับ ช่องตรงนี้ครับ เศษฟางเนี่ยจะเข้าไปในตู้นี้ นี่ครับ แล้วก็มาสู่ ไอตัวกระสอบที่เราไว้บรรจุเศษฟางพวกข้าวลีบนะครับ
มาเถิดความสำราญใจกันตรึมรักไม่เกี่ยว
นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสะอาดในระดับหนึ่งนะครับ
คุณย่า
เนี่ยครับ
มาลาย
แล้วก็เราจะใส่กระสอบไว้นะครับ
สำราญ
หลังจากนั้นเราก็จะมาเทนี่นะครับอ่า
เฮีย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 